สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีกันนะคะ บอนสีต้นนี้ชื่อไวท์แคปค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ ใบพื้นเขียวค่ะ กัดขาว กระดูกขาวนะคะ สะดือจะออกแดงนะคะ ส่วนก้านใบจะเป็นสีเขียวค่ะ และลักษณะสีที่กัดบนใบนะคะ ระหว่างกระดูกนะคะ ระหว่างกระดูกนะคะ จะเป็นกัดสีลายของเขาจะคล้ายๆกับดอกไม้เลยค่ะ คล้ายๆกับดอกไม้ที่ เนื่องจากลายของเขาที่กัดขาวคล้ายลายดอกไม้แบบนี้นะคะ ไวท์แคปจึงมีจุดเด่นของเขาก็คือสีขาวเขียวนี่แหละค่ะ ถ้าใครหลงไหลสีขาวเขียวนะคะ ลองมองหาไวท์แคปมาดูค่ะ มาปลูกไว้นะคะ สะสมไว้ค่ะ และหากเราชอบนะคะ โทนขาวเขียวนะคะ เราอาจจะจัดเป็นโซนไว้ก็ได้นะคะ จัดเป็นโซนไว้ด้วยกัน ก็จะมีกวนอิมอีเหนานะคะ สหัสเดชะ เจ้ากรุงลงกานะคะ หงเหินหงสุวรรณนะคะ เอามาจัดรวมกันไว้ก็จะดูสวยน่ารักเลยค่ะ เป็นโทนสีขาวเขียว ก็จะให้สวนของเราดูน่ารักน่ามองไปอีกมุมหนึ่งเลยนะคะ ไวท์แคปต้นนี้นะคะ เป็นไม้นำเข้าค่ะ ซึ่งจะมีสีลายที่โดดเด่น ตรงที่ลายที่กัดสีบนใบของเขาเป็นลายดอกไม้นี่นะคะ ค่ะ จึงเป็นที่นิยมของคนที่ชอบพื้นเขียวขาวค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไวท์แคป หวังว่าจะสวยถูกใจเพื่อนๆนะคะ สำหรับคนรักบอนสีนะคะ ลองหามาสะสมเป็นโซนเป็นกลุ่มไว้นะคะ ก็จะสวยทำให้สวนของเราสวยงามโดดเด่นเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ และต้องขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป รวมถึงทุกๆการคอมเมนต์ค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ